เดี๋ยวจัดลูกสักหน่วยที่นี่เลย เดินบวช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 ปนนี้เดี๋ยวเล่ ลูกเปล่าสักหน่วย ไปทำน้ำเปล่าอ่อนเหลานี่เลยที่ นี่วะ ได้แล้ว ทำน้ำเปล่าอ่อนนิดนึงอ่ะตั้งน้ำพอดี ลูกแกวะเด้อ
เลยเยอะมากเลยอะไร ไม่ดูออก
ไม่ปักรอบเลยตาวินก็
ดำเลย
มาโยน
เออเออโอ้ช่วยเนาะ
ไม่นั่นต้น
ไอ้นั่นไม่เก๋ ปลาเอื้อมนะปลาเอื้อม
เก๋ เดี๋ยวก็ไว้ที่ปันนี้
ดูมันดำเนี่ย
อันนี้ก็ แก่ๆเลย
ฟักอันฟังฟัง
ตัวยี่ตั้งไงไปเอามันจะไป
อัน
อย่างแรงเราจะย้านอนน้ำเปล่าเนาะ โอ้หลับตัวลงกินแลนเราแต่ว่าก็เองนั่นนี่ว่าเตือนี่คมเลยแต่นี่ไม่เลย
ตุ้มโป่ง
เออกินน้ำเปล่ามันได้หมด
มันก็ตาเสืออะไรเนี่ย
เออ ได้แล้วนะ
แล้ว
ต้องจะมันต้องอยู่ต้องอยู่ตัวอยู่ต้องน้อยหรือยัง
ตาม
จ้า
ใจเนี่ยน้ำตาลเลยเนี่ยน้ำตาลเรามาอยู่นี่ใจ
อันนั้นก็มากินอะไรก็ไม่เยอะ
เออถ้าเราคุณ
เนี่ยก็
ได้แล้ว น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าเทไว้กินคืนนี้ นี่ได้เลยครับ FC นี่น้ำเปล่าอันนี้เป็นยาวิเศษเลย ยาวิเศษยาวิเศษ สำหรับไว้แก้บวชนะครับนี่น้ำมะพร้าวนะครับนี่เรียบร้อยมาแล้ว เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ในถังห้องฟิตโอเค